ก็สวัสดีนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เทคนิคการนำภาพนิ่งนะมาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบ สองจุดห้า ดี นะครับ หรือที่เขาจะเรียกกันว่า Parallax Effect นะฮะ เป็นวิธีที่ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ก็ แต่ต้อง แนะนำว่าต้องตั้งใจดูนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้งงนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า Parallax Effect เนี่ย มันให้ภาพออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมทำไว้แล้วแหละ เดี๋ยวลองกด play ให้ดู นี่ฮะ มันก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวในลักษณะนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราต้องมา ทราบกันก่อนว่าการทำ Parallax Effect เนี่ย เราต้องจัดการกับ อ่า layer ของเราอย่างไรบ้างนะฮะ อันดับแรกเลยก็คือว่า ในส่วนของ ตัวเด่นของเรานะฮะ ตัวหลักเนี่ย ตัวพระเอกของเราเนี่ย อ่ะ อย่างในที่นี้ภาพผมอ่ะ ก็จะเป็น ไอ้เจ้านกตัวเนี้ย ที่ เป็นพระเอกของเรานะฮะ สำหรับงานนี้นะครับ คือเราต้องทราบก่อนว่า เราจะใช้ อ่า แบบตัวไหนเนี่ยให้เป็นตัวหลักนะครับ ต่อมาฮะ จะเป็นในส่วนของ ตัวรองลงมานะฮะ ก็จะเป็นอันดับที่สองก็จะเป็น ในส่วนของเสานี้ ทั้งแถบเลยนะฮะ เจ้าเสานี้ กับไอ้เจ้า ที่นกเกาะอยู่นี่นะฮะ ก็จะเป็นตัวรองอันดับสองนะฮะ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ background นะฮะ ก็ซึ่งเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า background เนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ย จากภาพนิ่งอย่างเงี้ย นะฮะ ต้องอธิบายก่อน จากภาพนิ่งอย่างเงี้ย หลังจากที่เราจัด อ่า องค์ประกอบที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรารู้ว่าตัวไหนจะเป็นตัวหลักตัวรอง ตัวไหนจะเป็น background แล้วเนี่ย ให้เรานะฮะ die cut นะครับ die cut ไอ้เจ้าตัวหลักเนี่ย ออกมานะฮะ โดยใช้เครื่องมือ Pen Tool หรืออะไรก็ได้ครับนะฮะ die cut ออกมา แล้วก็ die cut ไอ้เจ้าฉากรองนี้ออกมานะครับ อ่า หลังจากที่เรา die cut ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ มันก็จะแบ่ง layer ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อ่า พอเราแยก ออกมาเนี่ย คือผมจะบอกก่อนว่า หลังจากที่เรา die cut ไอ้เจ้าตัวนกกับ ตัวพระรองของเราที่เป็นเสาเนี่ยออกเนี่ย มันก็จะมีตำหนิอยู่ด้านหลังใช่ไหมฮะ ก็ให้เราใช้พวก healing brush หรือ stamp นะฮะ stamp ฉากให้มัน stamp ตัว background นะฮะ ให้มันเนียน ปิดทับรอยทั้งหมดไปก่อนนะ เพราะว่าเวลาที่ ไอ้เจ้า Parallax Effect ทำงานเนี่ย เวลาที่มันซูมเข้ามาเนี่ย ภาพมันก็จะขยายนะฮะ ในส่วนของที่เราตัดตัวนกตัวพระรองที่เป็นเสาเราออกไปเนี่ย มันก็จะเป็นรอยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ใช้เครื่องมือ Healing Brush หรือ Stamp ออกไปก่อนนะฮะ เพื่อเคลียร์ฉากหลังให้มัน ให้มันเป็นแค่ background ปกติธรรมดาเหมือนเราไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดอะไรออกมาเลยนะฮะ อ่ะ เราก็จะมาเริ่มการทำ Parallax Effect กันเลยนะฮะ ก็ ให้เรามาที่เมนู Windows นะฮะ เปิดในส่วนของ Timeline ขึ้นมานะครับ อ่า พอเปิด Timeline ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะได้ ภาพ อ่า เป็นหน้าต่างในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากลับมาที่ในส่วนของ Layer นะฮะ Layer ของเราเนี่ย ให้เราคลิกขวานะฮะ แล้วกดที่ Convert to Smart Object ในทุกๆ Layer ที่เราทำเลยนะฮะ Convert to Smart Object นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาใส่ เอฟเฟกต์นะฮะ ให้กับ อ่า ไอ้เจ้าภาพของเราเนี่ยนะฮะ ให้เรามาเริ่มที่ตัว Background ของเราก่อนนะฮะ โดย ถ้าเราอยู่ตรง ไทม์ไลน์แล้วเนี่ย ให้เราดูด้านซ้ายมือนะฮะ เดี๋ยวผมลองขยายให้ขึ้นมาให้ดู จะได้ดูกันชัดๆ อ่ะ ซ้ายมือตามเมาส์นี่นะฮะ เราจะเห็นลูกศรข้างหน้า layer นะฮะ ให้เราคลิกลงมาหนึ่งครั้งนะฮะ มันก็จะขึ้น เป็นแถบ Timeline Effect ลงมาในที่นี้ให้เราติ๊กตรงนาฬิกาตรงคำว่า Transform นะฮะ ติ๊กมาหนึ่งครั้งก่อนนะฮะ อ่า เคอร์เซอร์ขีดสีแดงยังอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนไอ้ขีดสีแดงเนี่ย มาที่ปลายสุดของ ไทม์ไลน์ของเรานะฮะ แล้วให้เรากด ซี ที อาร์ แอล ที นะฮะ หรือ Control T เนี่ยแหละฮะ อ่า พอเรากดมาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะฮะ มองมาด้านบนครับ เราจะเห็นความกว้างกับความสูงเนี่ย ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้เรากดตัวลิงก์ตรงกลางนี่นะฮะ คลิกไปหนึ่งที ในส่วนของฉากหลังเนี่ย เราต้องการที่จะ zoom in มันเข้ามานะฮะ ก็เราก็เพิ่มขนาดของมันนะฮะ ก็ลองกะๆดูว่าต้องการให้มันประมาณไหนฮะ ซูมเข้ามาประมาณไหน ในที่นี้ผมก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสร็จแล้วก็กด enter ไปเลยครับ อ่า นี่ลองเลื่อนดู ไม่ต้องตกใจนะที่ว่ามันตะกุกตะกัก เพราะว่าเดี๋ยวพอมัน render เสร็จมันจะลื่นไปเองฮะ อ่า นี่เราลองให้ดู ทีนี้เราได้ฉากหลังที่มัน zoom in zoom zoom in เข้ามาได้แล้วนะฮะ เราก็พับ layer ฉาก แล้วก็มาในส่วนของพระรองของเราก็คือไอตัวเสาเนี่ยนะฮะ คลิกลูกศรลงมาเหมือนเดิมครับ กดที่ transform นะฮะ พอกดที่ transform เหมือนเดิมเลยฮะ เลื่อนสีแดงไปที่จุดสุดท้ายนะครับ แล้วกด ซี ที อาร์ แอล ที ขึ้นมา อ่า มันก็จะขึ้นเป็นกรอบอย่างนี้ ในที่นี้คือฉากที่เป็นพระรองเนี่ย เราจะซูมเข้าน้อยกว่าตัว background นะฮะ สักนิดหนึ่งนะครับ สมมุติ background หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉากพระรองเนี่ยก็จะประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วกัน อ่า หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็กด enter ลงมาเลยฮะ เราก็เลื่อนดู อ่า ทีนี้มาถึงเจ้าพระเอกของเราแล้ว ก็คือไอ้เจ้านกพิราบตัวนี้นะฮะ เหมือนกันครับ กดลูกศรลงมาที่ layer พระเอกของเรา ติ๊กนาฬิกา transform ครับ แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวพระเอกของเราเนี่ย เราจะต้องการให้มันซูมเอาสวนทางกับฉากหลังกับพระรอง นึกออกไหมฮะ คือพระรองสวนเข้ามาหาตัวเรา พระเอกซูมเอาเหมือนมันพุ่งออกไป ก็ผมก็จะขยายตัวนกขึ้นมาก่อนนะฮะ เอาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สีแดงยังอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะ จากนั้นเนี่ยให้เลื่อนเส้นสีแดงเนี่ยไปสุดไทม์ไลน์เหมือนเดิมฮะ กด Ctrl T ปรับให้เหลือสัก เก้าสิบ อ่ะในที่นี้ผมลอง เก้าสิบ ก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีนี้เราก็เสร็จขั้นตอนในการทำให้ ภาพในแต่ละ layer มันมันมันเคลื่อนไหวกันแล้วนะฮะ แล้วเราก็มากด play ดูครับ ระหว่างที่เรา play ในรอบแรกอ่ะ มันจะกระตุกนิดนึงนะฮะ ยิ่งคอมใครที่ช้า มากๆเนี่ยก็จะ บางทีอาจจะมีปัญหาค้างได้เลยนะครับ อ่า เนี่ย พอมัน smooth แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อืม ก็ ถือว่าโอเคเลยฮะ โอเคเลย ส่วนถ้า ใครที่จะอาจจะใส่เป็นฝุ่น เป็น flare อะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมาได้นะครับ โดยการกด New Layer ด้านขวาของ เมนู layer ขึ้นมาได้เลยฮะ สมมุติเราเปิด layer เปล่า สมมุติผมจะอาจจะใส่เป็น flare แสงแดดหน่อย สีส้ม ใช้แปรงหัวฟุ้งนะฮะ ปรับเป็นสกรีน อ่านี่คือสมมุตินะ สมมุติ เราก็ลอง play ดู อีกครั้งนะฮะ คือมันสามารถทำได้หลายๆ layer นะครับ อยู่ที่ไอเดียของแต่ละคน อาจจะใช้ flare เป็น โฟกราวบางๆ ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ทราบ วิธีการทำ เจ้า Parallax Effect นี้นะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของ Shoot or Die ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะคอยติดตามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ